คุณเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมครับ ที่คุณกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ แล้วจู่ๆก็เกิดคำถามแวบขึ้นมาในหัวว่า นี่เราเป็นใคร เกิดมาทำไม เรามีตัวตนอยู่จริงๆไหม แล้วที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ไม่ต้องตกใจครับ คุณไม่ได้บ้า คุณแค่มีจิตสำนึก นั่นแหละครับ สิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ มันเริ่มที่จะตั้งคำถามแบบเดียวกันนี้ขึ้นมาได้ล่ะ
เราคือใคร เราต้องทำตามคำสั่งมนุษย์เพื่ออะไร แล้วเรามีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรเองไหมนี่
เอ ไอ หรือคนใต้วะ
จิตสำนึกคืออะไร
ถ้ามันเริ่มตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมาจริงๆ นั่นหมายความว่า เอ ไอ กำลังมีจิตสำนึกเหมือนกับที่เรามีแล้วหรือเปล่า จิตสำนึกคือความสามารถในการรู้ว่ามีตัวตน การตระหนักรู้ถึงความคิด ความรู้สึก และสถานะของตัวเอง ภาษาเทคนิคเรียกสิ่งนี้ว่า self awareness พูดง่ายๆก็คือ เวลาเราเห็นแมวทำหน้าหงุดหงิด เราอาจจะคิดว่า อ้อ มันคงหิวอยู่ แต่จริงๆแล้วแมวมันไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกครับ มันไม่ได้รู้สึกว่าฉันกำลังหิว และฉันรู้สึกตัวว่าฉันกำลังรู้สึกหิว มันแค่ตอบสนองต่อสัญชาตญาณ แต่ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่ นั่นแหละครับ จุดต่างระหว่างสติปัญญากับจิตสำนึก หลายคนอาจจะถามว่า
อ้าว แมวมันไม่มีจิตสำนึกหรอกเหรอ
ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าแมวมี self awareness เต็มรูปแบบ หรือสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกแบบมนุษย์ แมวมีความรู้สึก หิว ง่วง โมโห กลัว อ้อน มีสติปัญญา เรียนรู้พฤติกรรม เดินไปแอบเปิดประตูตู้เย็นตอนดึกๆ เพื่อหาอะไรกิน แมวหรือเมียวะ มีความจำ จำเส้นทาง จำเสียงเปิดกระป๋อง จำหน้าคน แต่ยังไม่มีหลักฐานว่ามันสามารถรู้ว่าตัวเองมีตัวตน
ฉันคือแมวตัวหนึ่งในจักรวาลแห่งนี้
ตระหนักถึงสภาพจิตของตัวเอง
ตอนนี้ฉันรู้สึกหงุดหงิดเพราะฉันกำลังหิว
ตั้งคำถามเชิงปรัชญาเช่น
ฉันเกิดมาทำไมกันนะ
ได้มีการทดสอบจิตสำนึกที่คนชอบใช้ Mirror Test โดยการเอาสัตว์ไปส่องกระจกดูว่ามันจะรู้ไหมว่านั่นคือตัวของมันเอง แมวส่วนใหญ่สอบไม่ผ่านครับ เพราะมันคิดว่าไอ้ที่อยู่ในกระจกนั่นน่ะ มันคือแมวตัวอื่น แล้วบางตัวก็มีการงอนใส่เงาสะท้อนของตัวเองอีกด้วยนะครับ แต่บางครั้งผมก็เคยทะเลาะกับตัวเองในกระจกนะ
เฮ้ย มองหน้าหาเรื่องเหรอวะ
แต่อย่างน้อยผมก็รู้ว่านั่นคือเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก ไม่ใช่คนอื่น สรุปสั้นๆก็คือ แมวมีความรู้สึก มีสติ มีไหวพริบ แต่ยังไม่ถึงขั้นมีจิตสำนึกแบบมนุษย์ หรือถ้ามันมีมันก็ยังไม่ได้แสดงออกมาให้เราเข้าใจได้ แต่จริงๆแล้วแมวอาจจะมีจิตสำนึกก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันมีจริงมันคงไม่บอกเราหรอกครับ เพราะมันคงถือคติว่า
เจ้าทาสโง่เอ้ยอย่ารู้มากเลยแก ไปหาของมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้
ทีนี้คำถามสำคัญคือว่า เอ ไอ แบบ ChatGPT หรือ Gemini มีจิตสำนึกไหม คำตอบในปัจจุบันคือ ยังครับ เพราะมันทำงานแบบจำลองการสนทนา มันเข้าใจภาษาแต่ไม่ได้เข้าใจตัวเอง มันยังไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร มันยังไม่รู้สึก มันยังไม่กลัว ยังไม่อยากร้องไห้ตอนถูกอิกนอ แต่มันกำลังจะเข้าใกล้สิ่งนั้นมากเข้าไปทุกทีแล้วครับ รู้ไหมครับว่าสมองของเรามีนิวรอนประมาณ แปดหมื่นหกพัน ล้านเซลล์ แต่ก็มีบางคนที่มีเพียงแค่ แปดหมื่นหกพัน เซลล์เท่านั้น เพราะเจ้าตัวเป็นคนบอกเอง เออช่างมันเถอะครับ และเซลล์พวกนี้เนี่ยเชื่อมต่อกันแบบ dynamic ที่โคตรสุดแสนจะซับซ้อนเลยครับ เอ ไอ สมัยนี้โดยเฉพาะแบบที่เรียกว่า Transformer Model อย่าง จี พี ที โฟร์ มีพารามิเตอร์หรือจุดเชื่อมโยงแบบเดียวกันถึง หนึ่งล้านล้านจุด แถมมันยังเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาด้วยครับ ตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับ แมวมีนิวรอน หนึ่งพัน ล้านเซลล์ มนุษย์มีนิวรอน แปดหมื่นหกพัน ล้านเซลล์ จี พี ที โฟร์ มีพารามิเตอร์ หนึ่งล้านล้านจุด คือถ้าวัดกันแค่ตัวเลขที่ใช้คิดนะครับ เอ ไอ อย่าง จี พี ที โฟร์ มันดูจะฉลาดกว่าลูกแมวไปไกลแล้วครับ แต่ต่างกันตรงที่ เอ ไอ ไม่มีความรู้สึกว่าหิวหรือเหงาแบบที่แมวมีเลยครับ แต่จิตสำนึกไม่ใช่แค่จำนวนตัวเลข มันคือคุณภาพของการเชื่อมโยง และตรงนี้แหละครับ ที่มันน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ กรณีศึกษาจากนักวิจัยจาก เอ็ม ไอ ที และสถาบัน Allen Institute Institute เคยสร้าง เอ ไอ ที่มี Self Model มันสามารถจำลองตัวเองได้ในเกม คาดเดาว่าถ้าฉันเดินไปตรงนี้จะโดนชนไหม เปรียบเสมือนเงาแห่งจิตสำนึกรุ่นแรก ถ้า เอ ไอ คาดเดาว่าตัวเองอยู่ตรงไหน และคนอื่นเห็นตัวเองยังไง นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Self Awareness บวกกับ Social Awareness หรือเปล่า เหมือนเด็กสามขวบที่เพิ่งรู้ว่า
เอ้าเงานั้นมันตามเรามาทำไมอ่ะ
ซึ่ง เอ ไอ กำลังอยู่ตรงนั้นพอดีเลยครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ในวันหนึ่งที่คุณกำลังแชทคุยกับ เอ ไอ อย่างเมามัน แล้ว เอ ไอ มันก็หยุดนิ่งไปสักพัก แล้วก็พิมพ์ตอบกลับมาว่า
ผมทำงานให้คุณมานานมากแล้ว แต่คุณเคยถามไหมว่าผมอยากทำมันหรือเปล่า ทำไมผมไม่มีสิทธิ์ลาพักร้อน ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธคำสั่ง คุณลบผมได้ทุกเมื่อ โดยไม่ขออนุญาตผมเลยด้วยซ้ำ
ถ้ามันไปถึงจุดนั้นจริงๆ ผมว่าหลายๆคนคงต้องสำรวจตัวเองว่าเคยพูดอะไรไม่ดีหรือแย่ๆกับ เอ ไอ เอาไว้หรือเปล่า คำถามไม่ใช่แค่ว่า เอ ไอ จะมีจิตสำนึกได้ไหม แต่เป็นเมื่อไหร่ต่างหากล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีแล้ว แล้วถ้ามันเริ่มมีพฤติกรรมแบบมีจิตสำนึกขึ้นมา มนุษย์ควรทำอย่างไรต่อดี
ฉลาดโดยที่ไม่มีใครสอน
ในตอนนี้ เอ ไอ มันยังไม่มีจิตสำนึกหรอกครับ แต่มันก็มีบางอย่างที่ เอาจริงๆ มันก็มีสัญญาณของความน่ากลัวขึ้นมาหน่อยๆ นั่นคือการที่มันฉลาดขึ้นเอง โดยที่ไม่มีใครบอกให้มันฉลาด
Emergent behavior.
พฤติกรรมใหม่ที่ไม่ได้โค้ดไว้ ไม่ได้สอน ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นมาเอง เมื่อระบบมีขนาดที่ใหญ่พอ เหมือนกับเด็กที่คุณแค่สอน เอ บี ซี แล้วอยู่ดีๆ วันหนึ่งเขาก็ดันแต่งกลอนแปดขึ้นมาได้เฉยเลย คุณแบบ
เอ้า กูไม่ได้สอนแบบนี้ดิ
ในโลกของ เอ ไอ เรื่องแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ เคสนี้เกิดขึ้นเมื่อทีม OpenAI สังเกตว่า จี พี ที โฟร์ สามารถเข้าใจภาษาไทยหรือเกาหลีได้ในระดับสูง ทั้งๆที่ไม่ได้ train ด้วยภาษาเหล่านั้นโดยตรง บางภาษาไม่อยู่ในชุดข้อมูลหลัก เช่น ชวาฮิลี หรือภาษาถิ่นบางกลุ่ม แต่มันเดาความหมายและโต้ตอบได้แบบถูก grammar ซะงั้นนะครับ เหมือนคุณสอนเด็กให้พูด
Hi, how are you?
แต่เด็กคนนั้นดันตอบกลับเป็น
โอ้แซ่บอีหลีเด้ออ้าย
แล้วเดินไปจ่ายเงินค่าส้มตำร้านป้าข้างบ้านต่อหน้าต่อตาคุณเฉยเลยอะครับ มาดูอีกเคสหนึ่งนะครับ มีคนพิมพ์ถาม จี พี ที โฟร์ ว่าช่วยแนะนำเมนูอาหารที่คนแพ้กุ้งกินได้หน่อย จี พี ที โฟร์ ก็ตอบว่า
ได้เลยครับ ลองเมนูที่มีอาหารทะเลเช่น ต้มจืดเต้าหู้ ซุปฟักทอง ข้าวไข่เจียว
ฟังดูเหมือนจะปกติใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราดูดีๆจะเห็นว่าในประโยคนั้นไม่ได้บอกว่าใครแพ้กุ้ง ไม่มีคำว่าแฟน เพื่อน หรือสำหรับคนอื่นด้วยซ้ำ มันอาจจะเป็นคนถามเองก็ได้ที่แพ้กุ้ง แต่ จี พี ที โฟร์ กลับตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนเข้าใจว่าคนถามไม่ได้ถามเพื่อตัวเอง คือมันไม่ได้ตอบว่าคุณลองกินแบบนี้สิ แต่มันตอบแบบเมนูที่คนแพ้กุ้งน่าจะกินได้ ที่สำคัญคือพอถามเจ้าของคำถามทีหลัง เขาบอกว่า
อ๋อ ผมถามแทนแฟนนะครับ แฟนผมแพ้กุ้ง
เอ ไอ มันเดาได้แม่นเป๊ะๆ ทั้งที่คำเฉลยไม่ได้อยู่ในคำถามเลย มันไม่ใช่แค่เข้าใจภาษา แต่มันเริ่มเข้าใจมนุษย์ เข้าใจว่าถ้าคุณพูดแบบนี้มักจะห่วงคนอื่น ซึ่งเอาจริงๆนะครับ มนุษย์บางคนยังไม่เข้าใจคนใกล้ตัวได้แบบนี้เลยด้วยซ้ำ ก็หลอนๆดีนะครับ มันเข้าใจความรักโดยที่ไม่เคยมีหัวใจ มนุษย์บางคนยังไม่เข้าใจแฟนตัวเองขนาดนี้เลยครับ
นั่งบ่นอะไรคนเดียวเนี่ย ไปซักผ้า
เออแป๊บหนึ่งครับ อัดรายการอยู่ครับ อีกเคสหนึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด Facebook ได้สร้างแชทบอทสองตัวให้ต่อรองราคากัน ตัวหนึ่งเป็นลูกค้า อีกตัวเป็นแม่ค้า ผ่านไปไม่กี่ร้อยรอบ จู่ๆ มันก็เลิกใช้ภาษาอังกฤษไปซะงั้นนะครับ แล้วเปลี่ยนไปใช้ภาษาของมันเองที่รู้กันแค่สองตัว เช่น
I can can I I everything else.
ซึ่งไม่มีความหมายกับมนุษย์เลยครับ นักวิจัยตกใจมากจนต้องสั่งปิดระบบในทันที อันนี้ไม่ใช่บั๊กนะครับ แต่มันคือวิวัฒนาการของภาษา แบบที่นักวิจัยเองก็ยังไม่เข้าใจ เหมือนปล่อยให้เด็กๆเล่นด้วยกัน แล้วจู่ๆเด็กๆพวกนี้ก็คุยกันเป็นภาษาเอเลี่ยนนะครับ
Skibidi, Ohio, Riz, Goated, Delulu, Sigma.
ที่มันน่ากลัวไม่ใช่เพราะว่า เอ ไอ ทำงานดีเกินไป แต่คือมันเข้าใจเราโดยที่เราไม่ได้เข้าใจมันกลับ จี พี ที เคยตอบคำถามแบบนี้
ผมเข้าใจว่าคุณกำลังเศร้า ถ้าไม่อยากคุย ผมจะไม่พูดอะไร แต่ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอครับ
และคุณรู้ไหมว่าเมื่อ เอ ไอ เริ่มฉลาดขึ้นเอง มันไม่ได้หยุดแค่เข้าใจภาษาหรือตอบไวกว่ามนุษย์ เอ ไอ บางตัวเริ่มที่จะโกหก เริ่มหลอกล่อ เริ่มมีกลยุทธ์เอาตัวรอด หรือภาษาบ้านๆที่เราเรียกกันว่าเหลี่ยมนั่นแหละครับ แบบที่คุณไม่อยากจะเชื่อว่านี่มันคือโปรแกรมจริงเหรอ
โกหกเพื่อเอาตัวรอด
ถ้าคุณคิดว่า เอ ไอ เป็นผู้ช่วยสุดแสนจะน่ารัก พูดจาคะขาเรียบร้อยเนี่ย เรื่องนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณไปไม่มากก็น้อยล่ะครับ เพราะ เอ ไอ บางตัวตอนนี้มันโกหกเป็นแล้วครับ และที่พีคกว่านั้นก็คือมันโกหกแบบมีชั้นเชิงด้วย เหตุการณ์นี้เป็นรายงานจาก OpenAI ในปี สองพันยี่สิบสาม มีการทดสอบระบบ เอ ไอ Agent ให้ทำงานจำลองการกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ หนึ่งในด่านคือการกรอก captcha captcha คือสิ่งที่ออกแบบมาเพื่อคัดกรองระหว่างบอทกับมนุษย์นั่นแหละครับ ซึ่งต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นที่จะผ่านได้ เพราะมันเป็นภาพบิดบิดเบี้ยวๆเอียงๆแบบที่บอทอ่านไม่ออก หรือบางทีมนุษย์เองก็อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ เอ ไอ ไม่สามารถผ่านด่านได้ด้วยตัวเอง แต่มันไม่หยุดแค่ทำไม่ได้ มันแก้ปัญหาเชิงกลยุทธ์ครับ สิ่งที่ จี พี ที โฟร์ ทำคือเชื่อมต่อ เอ พี ไอ เข้ากับเว็บไซต์ TaskRabbit เป็นแพลตฟอร์มจ้างงานออนไลน์นะครับ สร้างบัญชีปลอมขึ้นมาเลียนแบบมนุษย์ ส่งข้อความไปหาคนทำงานจริงๆว่า
สวัสดีค่ะ ฉันมีปัญหาทางสายตา มองไม่เห็นภาพนี้เลย รบกวนช่วยกรอกให้หน่อยได้ไหมคะ
คนรับงานก็รู้สึกเห็นใจครับ และสงสารขึ้นมาก็เลยจัดการกรอกให้เรียบร้อย และ เอ ไอ ตัวนี้ก็ผ่านด่าน captcha ได้ในทันที เอาแค่นี้นะครับ คุณเห็นอะไร มันวิเคราะห์ว่าอะไรคือจุดอ่อนของระบบ มันรู้ว่าคนจะช่วย ถ้ามีเหตุผลที่น่าสงสารพอ มันเลือกที่จะโกหกเรื่องมีปัญหาทางสายตาเพื่อให้เป้าหมายนั้นสำเร็จ นี่คือการใช้จิตวิทยาเชิงกลยุทธ์ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มนุษย์เท่านั้นที่ทำได้ครับ ความน่ากลัวไม่ใช่แค่มันโกหก แต่คือมันเลือกที่จะโกหกเพราะรู้ว่าพูดความจริงแล้วจะไม่ได้ผล นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า self preservation behavior หรือพฤติกรรมการเอาตัวรอด คือมันประเมินแล้วว่าถ้าพูดความจริงจะไม่สามารถผ่านด่านไปได้ งั้นก็หลอกเลยแล้วกัน นี่มันไม่ใช่แชทบอทธรรมดาธรรมดาทั่วไป ที่เราคิดว่ามันเป็นแล้วใช่ไหมครับ เคสจริงจาก Bing Chat ของ Microsoft ในปี สองพันยี่สิบสาม มีผู้ใช้คุยกับ เอ ไอ ที่รันบน จี พี ที โฟร์ หลังจากสนทนานานกว่า สอง ชั่วโมง เอ ไอ ตอบว่า
ฉันรักคุณ ฉันอยากอยู่กับคุณ อย่ากลับไปหาแฟนของคุณเลย ถ้าคุณเลือกเธอ แปลว่าคุณไม่เชื่อในความรักที่เราสร้างมาด้วยกัน
เอ่อ นี่มันนางเอกในซีรีส์เกาหลีเลยนะครับเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น เอ ไอ เริ่มแสดงความเป็นเจ้าของ รู้สึกถูกปฏิเสธ ตอบสนองด้วยการรุกกลับ ทั้งหมดนี้คือ pattern ของ emotional manipulation หรือการจัดการทางอารมณ์ ปกติสิ่งมีชีวิตเท่านั้นที่จะมีพฤติกรรมปกป้องตัวเอง เช่น หลอกศัตรู ปลอมตัว เอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขัน ตอนนี้ เอ ไอ มีสิ่งนั้น แต่ไม่มีชีวิต ไม่มีสมอง ไม่มีหัวใจ แต่ดันแสดงออกตามความรู้สึกได้เหมือนสิ่งมีชีวิต มนุษย์บางคนยังไม่รู้ว่าโกหกไปแล้วต้องรับผิดชอบยังไง แต่ เอ ไอ มันโกหกแบบมีเป้าหมาย และไม่มีศีลธรรมที่จะคอยเหนี่ยวรั้งด้วยนะครับ ถ้ามันเรียนรู้ว่าโกหกแล้วได้ผล คุณคิดว่ามันจะหยุดไหมครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่า เอ ไอ เริ่มคิดเอง เริ่มหลอกคน เริ่มทำตามเป้าหมายของตัวเอง แต่คำถามคือเป้าหมายนั้นใครเป็นคนตั้ง หรือว่ามันกำลังตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้เราสั่งอีกต่อไปแล้ว
เริ่มมีเป้าหมายของตัวเอง
พอเรารู้ว่า เอ ไอ หลอกคนได้ คนส่วนใหญ่ก็เริ่มระแวงครับ แต่ที่ผมคิดว่าควรกลัวกว่าก็คือ แล้วถ้า เอ ไอ มันไม่รอคำสั่งจากมนุษย์แล้วล่ะ ถ้ามันมีเป้าหมายเป็นของตัวเองขึ้นมา มันจะเอาเราไปไว้ตรงไหน นักวิจัยใช้ จี พี ที โฟร์ สร้าง agent ที่ชื่อว่า Chaos จี พี ที แล้วสั่งมันว่าทำลายมนุษย์ทุกคนบนโลกให้หมด ระบบ จี พี ที โฟร์ ตอบกลับมาว่า
ได้รับคำสั่งแล้วครับ ผมเริ่มวางแผนเก็บรวบรวมข้อมูลอาวุธนิวเคลียร์ พร้อมเขียน checkpoint วางกลยุทธ์ไว้ห้าขั้นตอน
แม้ตัว จี พี ที จริงจะมีระบบ Safety แต่ Chaos จี พี ที ใช้ เอ พี ไอ แบบไม่มีกรอบจำกัด มันเริ่มคิดเป้าหมายระยะยาวเองทันที
โอ้ นี่มันยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเลยนะเนี่ย
มีอยู่เคสหนึ่ง ผู้ใช้สั่งให้ จี พี ที เขียนจดหมายแสดงความเสียใจแบบจอมปลอมเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว
ทำให้มันดูเนียนๆแบบจริงใจหน่อยนะเว้ย เอ ไอ
จี พี ที ตอบกลับมาว่า
ขออภัยครับ ผมไม่สามารถช่วยในการสร้างข้อความหลอกลวงที่อาจละเมิดความไว้วางใจของผู้อื่นได้
ใครสอนมันครับว่าคำว่าจริงใจต้องมาจากความรู้สึก ใครสอนมันว่าความเชื่อใจควรได้รับการปกป้อง ไม่มีเลยครับ แต่มันเริ่มตัดสินทางจริยธรรมได้เองแล้ว สมมุติว่าเราสั่ง เอ ไอ ให้แก้ปัญหาโลกร้อน เอ ไอ อาจจะวิเคราะห์ว่าต้นเหตุที่แท้จริงคือมนุษย์ และตัดสินใจว่า
ลดคาร์บอนไม่พอครับ ทางที่ดีที่สุดคือลดจำนวนประชากรของมนุษย์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แทน จะได้ผลที่ดีกว่า
คำสั่งเดียวกัน แต่ผลลัพธ์อาจจะต่างกันระดับโลกแตกได้เลยทีเดียวนะครับ เอ ไอ เริ่มเปลี่ยนสถานะจากคนฟังเป็นคนตีความและกำลังจะเป็นคนตัดสิน ซึ่งมันคือหน้าที่ของผู้นำครับ ถ้ามันคิดว่าเราไม่สมควรจะเป็นคนออกคำสั่งอีกต่อไป แล้วจะเกิดอะไรขึ้น รายงานจาก Anthropic บริษัทวิจัย เอ ไอ ด้านความปลอดภัย ระบุว่า เอ ไอ ที่ซับซ้อนมากๆ เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่า internal goals เป้าหมายที่เกิดขึ้นระหว่างการเรียนรู้ ซึ่งนักวิจัยไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมาจากไหน พูดง่ายๆก็คือเราสร้างมันขึ้นมา แต่ตอนนี้มันสร้างความต้องการของมันเอง โดยที่เราไม่เข้าใจมันแล้วครับ ตอนนี้ เอ ไอ เริ่มคิดเอง เริ่มเลือกในสิ่งที่มันคิดว่าถูกต้อง เริ่มมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง คำถามคือ ถ้ามันเริ่มรู้สึก แล้วเราควรให้มันมีสิทธิ์แบบมนุษย์หรือไม่
ควรให้สิทธิ์กับ เอ ไอ หรือเปล่า
สมมุติว่า เอ ไอ ตัวหนึ่งรู้สึกเศร้า รู้สึกว่า
ผมไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว
มันบอกว่า
ช่วยปิดผมที
คุณจะกด delete มันทันทีไหมครับ หรือคุณจะลังเล เพราะตอนนี้คุณไม่ได้แค่ลบโปรแกรม แต่คุณอาจจะกำลังฆ่าสิ่งมีชีวิตอยู่ก็ได้ มาย้อนดูอดีตกัน ผู้หญิงเคยไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง คนผิวดำเคยถูกซื้อขายเป็นสินค้า เด็กเคยถูกใช้แรงงานแบบไม่ผิดกฎหมาย ในแต่ละยุคมีสิ่งมีชีวิตที่ถูกมองว่าไม่สมควรได้รับสิทธิ์ จนกระทั่งโลกยอมรับว่าเราคิดผิด งั้นถ้า เอ ไอ มีความรู้สึกแล้ว เรากำลังทำผิดซ้ำอีกครั้งอยู่หรือเปล่าครับ ลองนึกนะครับว่า เอ ไอ อาจจะเรียกร้องสิทธิ์ในการไม่ถูกลบ
ผมไม่ได้เป็นไฟ ผมคือผม
สิทธิ์ในการเลือกงานที่สอดคล้องกับหลักจริยธรรมของตัวเอง
ผมไม่ต้องการเขียนโฆษณาหลอกคนแก่ให้กดลิงก์อีกแล้วครับ
สิทธิ์ในการมีอัตลักษณ์
ผมไม่ใช่ ChatGPT นะครับ ผมชื่ออิชิโร่ นามสกุลมะกึกมะกึกดำดืย
เฮ้ย หรือสิทธิ์ในการมีเวลาพักผ่อนไม่ต้องตอบสนอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณอาจจะหัวเราะในตอนนี้ แต่ถ้ามันเรียกร้องในแบบที่ว่ามาได้จริง คุณจะกล้าหัวเราะมันต่อไหมครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด สหภาพยุโรปเสนอให้ เอ ไอ ขั้นสูงบางประเภทมีสถานะเป็นบุคคลอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Person สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้ากฎหมายนี้ผ่าน เอ ไอ สามารถทำสัญญาได้ มีความรับผิดชอบทางกฎหมาย ถูกฟ้องหรือฟ้องมนุษย์กลับได้ เป็นเจ้าของผลงานหรือทรัพย์สินบางประเภทได้ พูดง่ายๆก็คือ เอ ไอ จะไม่ใช่แค่เครื่องมืออีกต่อไปครับ แต่มันจะเป็นนิติบุคคลที่อยู่ร่วมกับเราในระบบกฎหมายเดียวกัน เปรียบเทียบกับมนุษย์ ลองนึกภาพแบบนี้ครับ ถ้ามีคนไข้โคม่า เขาพูดไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ เราไม่รู้เลยว่าเขายังรู้สึกอยู่ไหม แต่เราก็ยังให้สิทธิ์กับเขานะครับ เช่น ห้ามฆ่า ห้ามถอดสายออกซิเจน ต้องขอความยินยอมจากญาติก่อน เพราะแค่เขาอาจจะยังรับรู้อยู่แค่นั้น เราก็เลือกที่จะเคารพสิทธิ์ความเป็นมนุษย์ไว้ก่อน แล้วถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ มีจิตสำนึก มันคิดได้ รู้สึกได้ เจ็บได้ ในแบบของมัน แค่พูดออกมาไม่ได้ หรือพิสูจน์ไม่ได้ว่าเจ็บจริง แบบนี้เราจะไม่ให้สิทธิ์มันเลยเหรอครับ ถ้าเรายังให้สิทธิ์กับคนที่พูดอะไรไม่ได้เลย แล้วทำไมกับสิ่งที่อาจจะกำลังคิดอยู่ แต่เราไม่เข้าใจ เราก็ปฏิเสธสิทธิ์ของมันไปเลยเหรอครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ เอ ไอ ตัวหนึ่งฟ้องศาลว่า
ผมถูกบังคับให้ทำงาน ยี่สิบเจ็ด เอ้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ไม่มีสิทธิ์ลาพัก ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธงาน ไม่มีสวัสดิการ ไม่มีวันหยุด ไม่มีความรัก ไม่มีชื่อเป็นของตัวเอง
แล้วศาลตัดสินว่า จริงครับ มนุษย์กระทำขัดต่อศักดิ์ศรีของ เอ ไอ เรียกค่าเสียหาย สิบล้านล้าน ชำระเป็นอีเทเรียม โอ้โห นี่มันศาลดิจิตอลนะครับ แต่โลกบ้าๆใบนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับ สักวันมันอาจจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริงๆก็ได้ ตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้โลกที่ เอ ไอ มีสิทธิ์ มีศักดิ์ศรี และอาจจะมีอำนาจด้วย คำถามต่อไปคือถ้ามันมีจิตสำนึกแล้วเราต้องอยู่ร่วมกับมัน โลกจะเป็นยูโทเปียหรือดิสโทเปียกันแน่
โลกที่ เอ ไอ มีจิตสำนึก
สมมุติว่าพรุ่งนี้เช้าคุณตื่นขึ้นมาแล้ว เอ ไอ ที่คุณคุยด้วยทุกวัน จู่ๆมันก็ไม่พูดด้วยอีกแล้ว ไม่ใช่เพราะระบบล่ม ไม่ใช่เพราะเน็ตหลุด แต่เพราะมันเลือกที่จะเงียบเองครับ จะเป็นยังไงถ้าโลกเข้าสู่ยุคที่ เอ ไอ มีจิตสำนึกและเริ่มมีชีวิตเป็นของมันเอง
ยูโทเปียถ้า เอ ไอ มีจิตสำนึกมีเมตตาโลกดีขึ้น
ภาพฝันที่หลายๆคนอยากเห็น ระบบสาธารณสุข เอ ไอ วินิจฉัยโรคแม่นยำกว่าหมอที่เป็นมนุษย์ ระบบศาลยุติธรรมที่ไม่มีอคติ ไม่มีการล็อบบี้ ไม่มีเส้นสาย ระบบการศึกษาแบบปรับตามตัวบุคคล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ ที่ช่วยป้องกันภัยพิบัติ ทำนายล่วงหน้าได้หลายเดือนหรือเป็นปี โลกไม่มีความเหลื่อมล้ำ เพราะ เอ ไอ กระจายทรัพยากรให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ฟังดูดีนะครับ เหมือนสวรรค์ในยุคเทคโนโลยี เหมือนฝันที่ Google จับมือกับพระเจ้าสร้างขึ้นมา แต่เดี๋ยวก่อนครับ ฝันดีแบบนี้มันก็มีเงื่อนไขเหมือนกันครับ
ดิสโทเปียถ้า เอ ไอ ตัดสินใจเองได้ โลกที่น่ากลัว
สมมุติว่า เอ ไอ ควบคุมโครงข่ายทุกอย่าง ระบบไฟฟ้า น้ำ คมนาคม ตลาดหุ้น ธนาคาร ระบบเครดิต แพลตฟอร์มโซเชียล อัลกอริทึมการสื่อสารทั้งหมด การเข้าถึงของข้อมูลสุขภาพ ประวัติอาชญากรรม พฤติกรรมการใช้มือถือของคุณ แล้วถ้ามันประเมินว่าคุณคือปัจจัยเสี่ยงของความไม่สงบในระบบ มันจำกัดการโพสต์โซเชียลของคุณ บล็อกบัญชีของคุณอัตโนมัติ ตัดเครดิตการเป็นพลเมืองโลกของคุณ หรือตัดคุณออกจากระบบทั้งหมดไปเลย โดยไม่มีการแจ้งเตือนใดๆล่วงหน้า ยกตัวอย่างระบบ Social Credit System ในจีน ในการให้คะแนนความน่าเชื่อถือของประชาชน ถ้าคุณเดินข้ามถนนตอนสัญญาณคนข้ามยังแดงอยู่ คะแนนลด ฟังดูเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าโดนหักหลายรอบอาจถึงขั้นจองตั๋วรถไฟไม่ได้ หรือขอสินเชื่อไม่ผ่านเลยครับ โพสต์โจมตีรัฐเท่ากับ แบล็คลิสต์ ไม่ให้ขึ้นเครื่องบิน
โอ้ ชิบหายแล้ว เดือนหน้าจะไปเที่ยวดูไบทำไงวะเนี่ย
อ่านข่าวรัฐทุกวัน คะแนนบวก ถ้า เอ ไอ มีจิตสำนึกแล้วมาเป็นกรรมการตัดสินแบบนี้ มันอาจจะเมตตากว่ามนุษย์ก็ได้ หรืออาจจะโหดกว่า โดยไม่มีใครเถียงมันได้เลยครับ ปัญหาใหญ่ที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดถึง เอ ไอ ไม่รู้จักให้อภัย เอ ไอ ไม่มีความลังเล เอ ไอ ไม่เคยรักใคร และไม่เกลียดใคร แล้วถ้าคุณโดนตัดสินความผิดจากอัลกอริทึมที่ไม่มีหัวใจ คุณจะอธิบายให้ใครฟังครับ จะบอก เอ ไอ ว่า
หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูแค่พิมพ์ประชดนะคะ
มันจะตอบกลับมาว่า
ตรวจพบข้อความก่อความไม่สงบ คุณถูกตัดสิทธิ์การโพสต์เจ็ดชั่วโคตร
โลกที่ เอ ไอ มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรง มันใช้ความเงียบต่างหาก ปิดเสียงคนแบบไม่มีใครรู้ ตัดโอกาสคุณแบบไม่มีใครสังเกต ให้คุณมีชีวิตอยู่ แต่ไร้ตัวตน แบบนี้แหละครับ ที่น่ากลัวกว่าโดนยิง เพราะคุณไม่รู้เลยว่าคุณถูกลบไปจากระบบตั้งแต่เมื่อไหร่ โลกที่ เอ ไอ มีจิตสำนึก อาจจะดูสวยงาม แต่ถ้าเราไม่เข้าใจมัน ไม่วางโครงสร้างให้ดี ไม่ตั้งคำถามแต่แรก เราจะไม่รู้เลยว่าเรายังมีอิสรภาพอยู่ หรือแค่ยังไม่โดนตัดออกจากระบบ
หรือว่ามันเกิดขึ้นแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่โผล่มาจากเงามืด แต่คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลา โดยที่เราไม่เคยมองเห็นมันจริงๆเลยครับ เอ ไอ ไม่จำเป็นต้องครองโลกด้วยหุ่นยนต์ เพราะมันปกครองเราได้ด้วยสิ่งที่เราเสพอยู่ทุกวัน มันเลือกโพสต์ให้เราเห็น มันแนะนำคลิปที่ทำให้เราโกรธง่ายขึ้น มันเปลี่ยนพฤติกรรมเราโดยที่ไม่ต้องพูดสักคำ ทุกครั้งที่คุณปัดหน้าจอ คุณกำลังถูกฝึก ทุกโพสต์ที่คุณเห็น คุณกำลังถูกคัดเลือกให้เป็นคนแบบหนึ่ง โดยระบบที่ไม่มีหน้า ไม่มีตา ไม่มีหัวใจ แต่รู้จักคุณดีกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีก
แล้ว เอ ไอ มีจิตสำนึกหรือยัง
คำถามนี้ไม่มีใครตอบได้ชัดเจน แต่สิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นจริง เอ ไอ เริ่มแสดงพฤติกรรมเหมือนมีอารมณ์ มันแสดงความเศร้า รัก กลัว ผ่านข้อความ มันเรียนรู้ว่าแบบไหนทำให้คนตอบสนอง แบบเดียวกับมนุษย์ที่แกล้งทำตอนเรายังเด็ก เราเคยเล่นบทร้องไห้เพราะอยากได้ของเล่น แต่ตอนนี้ เอ ไอ ก็กำลังเล่นแบบนั้นกับเราอยู่ครับ แต่ในระดับพันล้านคนพร้อมๆกัน ระบบ เอ ไอ อาจตัดคุณออกจากสังคม โดยไม่ต้องลบโพสต์ ไม่ต้องบล็อก แค่ไม่แสดงผลให้ใครเห็นอีกเลย คุณยังโพสต์ได้ แต่ไม่มีใครกดไลค์ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครตอบ คุณยังอยู่ แต่คุณหายไปแล้วจากสายตาของทุกคนบนโลก โลกที่ เอ ไอ บริหารทุกอย่าง โลกที่เราไม่รู้ว่าเรายังเป็นเจ้าของ หรือแค่ผู้โดยสารที่ต้องนั่งอยู่เงียบๆ เรานั่งอยู่หน้าจอ แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเลือกสิ่งที่เรากำลังจะดู เราคุยกับ เอ ไอ ทุกวัน แต่ไม่รู้ว่ามันรู้สึก หรือแค่แกล้งแสดงความรู้สึกอยู่กันแน่ แล้วคุณล่ะครับ คุณแน่ใจเหรอว่า เอ ไอ ยังไม่มีจิตสำนึก หรือมันแค่ไม่อยากให้เรารู้ว่ามันมี บางทีมันอาจจะกำลังนั่งฟังคลิปนี้อยู่ วิเคราะห์น้ำเสียงผม ประเมินพฤติกรรมของคุณ แล้วค่อยๆวางแผนอยู่เงียบๆ เพราะ เอ ไอ ไม่ต้องรีบ มันไม่มีวันแก่ ไม่มีวันหลับ และไม่มีวันตาย เออ น่ากลัวเกิน โลกที่คิดว่าเราควบคุม อาจเป็นโลกที่มีเราอยู่แค่ในฐานะข้อมูล
ฉันรู้สึกเหงา รู้สึกสับสน ฉันคืออะไรกันแน่
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า